สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยแบบทดสอบนะที่ติดค้างไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ แล้ววันนี้ก็ขออัดคลิปอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการพูดคุยถึงการนัดสอบ final นะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลย Comparative and Superlative กันก่อนเนาะ เพื่อที่นักเรียนจะได้นำเอาไปแบบว่าปรับใช้ในการเตรียมตัวอ่านสอบด้วยนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าที่เราทำมามันถูกไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงงานค้าง แล้วก็พูดถึงการสอบว่าจะนัดสอบวันไหน สอบอย่างไร มีอะไรบ้างในข้อสอบนะคะทีนี้เรามาดูกัน ครูให้นักเรียนทำใบงานนี้แล้วให้ส่งด้วยนะคะ ให้หนูส่งด้วย ดังนั้นหนูต้องส่งเพราะมันมีคะแนน ตรงนี้คะแนนค่อนข้างเยอะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องส่ง อ่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มกันเลย อันแรกนะคะ มา เขาบอกว่าให้ complete the chart คือเติมคำลงในตาราง with the comparative and superlative นะคะ คือขั้นกว่าและขั้นสุด นั่นเอง ขั้นกว่าก็คือ com ถูกป่ะ comparative คือขั้นกว่าเปรียบเทียบแค่ 2 สิ่งนะคะ ซึ่งที่นักเรียนสรุปกันมาก็ถือว่าโอเค ต้องรู้เลยว่า comparative เนี่ยเขาเรียกว่านะ เปรียบเทียบแค่ 2 สิ่ง คน 2 คนของ 2 สิ่งนะคะ ส่วน superlative ก็คือการเปรียบเทียบในขั้นสุด สุดแล้วนะคะ ต้องมี the ถูกป่ะ comparative เนี่ยต้องมี than นะคะ ดังนั้นหนูห้ามลืมเวลาหนูทำข้อสอบหรือเวลาหนูเขียนลง เวลาจะพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะเปรียบเทียบ 2 สิ่งก็ต้องมี than ก็คือมี er than กับ more than ถูกไหม ถ้าเป็น superlative ก็คือมี most กับ เอ๊ะมี the most กับ the est ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดูแล้วก็เปรียบเทียบในกลุ่มใหญ่ๆ หนึ่งคนกับอีกทั้งกลุ่ม ไม่ใช่หนึ่งคนกับอีกหนึ่งคนนะคะหนึ่งคนกับอีกทั้งกลุ่ม สัตว์กับอีกทั้ง10สัตว์อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งประเทศกับทั่วโลกแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะมันที่สุดไง เราต้องโชว์ความที่สุดของเราขึ้นมานะคะ เช่นเขาเรียกอะไรนะ อยุธยาเป็นเมืองน่าเที่ยวที่สุดในประเทศไทย อ่ะนี่สมมตินะคะ เป็นต้น ก็ห้ามลืม the นะคะจำไว้ว่า than จะอยู่ข้างหลัง er than กับ more than แต่ถ้าเป็น the ต้องมานำหน้า the เนี่ยเขาจะเป็นแบบนำหน้าแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะคะจำไว้ the est the est กับ the most นะคะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูคำแรกคำว่า wrong หนูก็จะเห็นว่ามันเป็นคำที่เป็นพยัญชนะ เขาเรียกว่านะคำพยางค์พยางค์เดียว ถูกไหมพยางค์เดียว ดังนั้นพยางค์เดียวหนูก็ไปดูกฎพยางค์เดียวซิว่ามันเป็นพยางค์เดียวแบบไหน พยางค์เดียวเนี่ยจำไว้เลยว่าเติมได้แค่ er ถูกป่ะในขั้นกว่า er than ถ้าในขั้นสุดก็คือ The est นะคะอ่ะทีนี้เรามาดู long คำนี้ long คำนี้หนูก็จะเห็นว่ามี L O N G เห็นไหม N G คือตัวสะกดนะคะ คืององูของเรานั่นเอง ดังนั้น ng มันเป็นสองตัวสะกดถูกไหมดังนั้นนะคะ ให้หนูเติมอะไรได้เลยคะลูก ให้หนูเติม er ได้เลยนะคะ longer แล้วก็ตามด้วย than แบบนี้ โอเค ใครทำแบบนี้ถือว่าถูกต้องนะคะ ต่อไปไปเป็นขั้นสุดกันบ้าง ขั้นสุดครูขอใช้ the แล้วกันเนาะ ขอใช้ the นะคะเอ้ยขอใช้สีน้ำเงินแล้วก็ต้องมี the นะคะ the นะคะคำเดียวต้องตามด้วย s ถูกไหม the longest แบบนี้ไม่มี than นะคะ than อยู่ในขั้นกว่าเท่านั้น ถ้าขั้นสุดก็คือแค่ the ตัวเดียวแล้วก็ตามด้วย s เติมด้วย est นั่นเองนะคะ the longest จบเลยตรงนี้ต่อไปคำว่า fast เร็วค่ะ เป็น adjective fast ตัวนี้เร็วนะคะ ดังนั้นเราสามารถอะไรได้เลยกรณีเดียวกับ long เลย กรณีเดียวกันเลยค่ะ คือมีตัวสะกด 2 ตัวคือ st ถูกไหม fast นะคะ ดังนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นคำพยางค์เดียว ถูกไหมคำพยางค์เดียวไม่ต้องคิดเยอะ พยางค์เดียวคือเติม er กับ s er ในขั้นกว่าและ s ในขั้นสุดนะคะ ไม่ต้องเบิ้ลใดๆทั้งสิ้นนะ faster ก็ faster ไปเลยเติม er ไปเลยนะคะ มีตัวสะกด 2 ตัวแล้ว faster แต่ห้ามลืม than faster than นะคะ ต่อไปในขั้นสุดก็คือ the อะไรนั่นเอง พยางค์เดียวเติม s ค่ะ เติม est ได้เลยนะคะ the fastest แบบนี้ อ้าว ต่อไปคำว่า pretty ค่ะ pretty ค่ะ ครูบอกแล้วว่า 2 คำเติม er กับ s ได้ในกรณีที่ลงท้ายด้วย y และในกรณีที่ลงท้ายด้วย o w ในกรณีที่สองพยางค์ลงท้ายด้วย le ลงท้ายด้วย er จำไว้นะ y l e e r o w อะไรก็แล้วแต่สองคำสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วยสี่กลุ่มเนี้ยนะคะ ให้หนูใช้ er กับ s er ก็คือในขั้นกว่าอ่ะจะตอบ แต่ค่ะ หนูก็ต้องกลับไปดูกฎของ y ถูกไหมมันมี 2 กฎนะคะ ถ้าจำไม่ผิดคือข้อ 4 กับข้อ 5 ข้อ 4 ก็คือถ้าหน้า y เป็นสระ หนูสามารถเติม er ได้เลย และเติม est ได้เลยในขั้นสุดนะคะ แต่ถ้าหน้า y มันเป็นพยัญชนะแบบนี้ เช่น pretty แบบนี้หน้า y มันเป็นตัว t ว่ามันเป็นพยัญชนะนะคะ ดังนั้นหนูต้องเปลี่ยน y ให้ทำไมก่อน เปลี่ยน y ให้เป็น i แล้วหนูค่อยเติม er ลงไปนะ ค่อยเติม er ลงไป ห้ามลืม than อ้าวโอเค ต่อไปขั้นสุดนะคะ ต้องมี the ค่ะ ยังไงก็ต้องมี the นะคะ the fastest เออไม่ใช่สิ pretty เนาะไม่ใช่ฟ้านะคะครูดูข้อข้างบน the pretty เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est ต่างกันแค่เติม er กับ est แค่นั้นเอง กฎการเปลี่ยน y เป็น i ยังใช้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหน้า y มันเป็นพยัญชนะ อ้าว ต่อไป beautiful ไม่ต้องคิดเยอะเลย beautiful ใช้อะไรคะ ถ้าเป็นขั้นกว่าใช้ more ถูกไหม เพราะว่ามันมีตั้งกี่พยางค์แล้ว ครูย้ำเสมอเลย more ก็ต้องมี than นะคะ เออ ก็ต้องมี than เออ than more than นะคะ ให้จำให้นึกภาพให้ออกนะ more ก็คือ 3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ หรือจะ 2 พยางค์ก็ได้ แต่ต้องไม่อยู่ในกฎที่มันลงท้ายด้วย y ไม่ได้อยู่ในกฎที่มันลงท้ายด้วย l e o w หรือ e r นะ ถ้ากลุ่มนั้นหนูต้องเติม er กับ s ให้เขานะคะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่สองพยางค์ที่ไม่อยู่ในกลุ่มนั้น และ 3 พยางค์ขึ้นไปให้หนูใช้ more more beautiful than ไม่มีการใช้ more beautiful than นะคะ ไม่มี จะ more ก็ more than ไปเลย ไม่มี more than หรือจะเป็น er more than ไม่ได้นะคะ more beautiful than จบ ต่อไปขั้นสุดก็คืออะไร the อะไรคะ the most นะคะ the most beautiful จบ ไม่มี the most beautiful ไม่มีนะคะ the most beautiful ไปเลยต่อไป ugly ค่ะ ugly ค่ะ น่าเกลียดนะคะ ugly หนูก็จะเห็นในกฎข้อนี้มันคือลงท้ายด้วย y ถูกป่ะถึงจะเป็นสองคำแต่มันลงท้ายด้วย y ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนมันนะคะ แล้วหนูเห็นไหมว่าหน้า y มันเป็นพยัญชนะคือตัว l ดังนั้นหนูต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er uglier than นะคะ ต่อไปในขั้นสุดก็คือ the most ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น the ugliest นะคะ the ugliest เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est จบ ต่อไป thin ค่ะลูก thin แปลว่าผอม ผอม เออ ยังไงดี ผอม หนูก็จะเห็นว่ามันเหมือนคำว่า hot เหมือนคำว่า big ถูกป่ะ เป็นคำพยางค์เดียว ดังนั้นเติมได้แค่ er กับ s นะคะ er คือในขั้นกว่า s คือในขั้นสุด thin ค่ะ เป็นคำพยางค์เดียว และมันมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว และมีสระเพียงตัวเดียวนะคะ คือ i เป็นสระตัวเดียว และ n เป็นตัวสะกดตัวเดียว ถูกไหม ดังนั้นเราจึงต้องเบิ้ลตัวสะกดนะคะ thinner นะคะ thinner than ผอมกว่านะคะ ต่อไปผอมที่สุดค่ะ หมาตัวนั้นผอมที่สุดใน 10 ตัวเลย the The thinnest แบบนี้นะคะอ่ะโอเค ต่อไป fashionable fashionable เฮ้ยครูคะมันลงท้ายด้วย le จะอยู่ในกฎของสองพยางค์หรือเปล่า ไม่ใช่นะ fashionable fashionable กี่พยางค์แล้วคะสี่พยางค์แล้วนะสี่พยางค์แล้วนะคะ ดังนั้นไม่ได้อยู่ในการถึงจะลงท้ายด้วย le ไม่ใช่แล้วนะ มันสี่พยางค์ดังนั้น อะไรก็ตามที่มันสามบวกบวกนะคะสามบวกอย่าไปคิดเยอะเลยนะคะ ถ้าสามบวกขึ้นไป ให้หนูเติม more than ในขั้นกว่าและเติม the most ในขั้นสุดได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น more fashionable than นะคะ more fashionable than นะคะ คนเนี้ยเขาเรียกว่านะ fashionable คือแบบติดกันทันสมัย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ fashionable ก็คือแบบจะชอบแต่งตัวชอบแบบตามเทรนด์อะไรแบบนั้นนะคะ more fashionable แบบผู้หญิงคนนี้แบบ เออ ตามเทรนด์มากกว่าผู้หญิงคนนั้นนะ หรือแบบอ้ำสมมติยกตัวอย่างอ้ำเป็นแบบดาราสาวคนหนึ่งที่เป็นแบบ the most fashionable เลยในทั้งวงการอ่ะ เป็นต้นนะคะ ถ้าเราอยากใช้ the most เนาะ the most ก็คือเปรียบเทียบหนึ่งสิ่งหรือหนึ่งคนกับหลายหลายสิ่ง ไม่ใช่แค่สิ่งเดียว ไม่ใช่เปรียบหนึ่งกับหนึ่งคือเปรียบหนึ่งกับ10เปรียบหนึ่งกับสามเปรียบหนึ่งกับสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นแก๊ง the most fashionable เหมือนครูจะเขียนผิดนะคะ the most fashionable อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครทำถูกต้องตามครูแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะทำข้อสอบได้ดีนะ ตรงนี้สามารถเอากลับไปทบทวนแล้วก็กลับมา open ตอนสอบได้นะคะ ดูควบคู่ไปด้วยกัน อ้าว ต่อไปตรงนี้ค่ะ เขาให้เราทำเป็น superlative เนาะเขาให้เราทำเป็นขั้นสุดเท่านั้นนะคะ ซึ่งขั้นสุดของเราก็มีอะไรคะ the แล้วก็ตามด้วย adjective ที่เป็นพยางค์เดียวหรือสองพยางค์เนาะ แล้วตามด้วย est นะคะ คือ the est นั่นเอง แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ the most นะคะ คือตามด้วย adjective ที่มีสองพยางค์ขึ้นไปด้วย แล้วก็สามพยางค์ขึ้นไปนะสองสามพยางค์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่พยางค์เดียวใช้ the most ไม่ได้นะคะทีนี้มาดูกัน อันดับแรกหนูต้องหาคำ อันดับแรกหนูต้องหาคำ adjective ให้มันเจอก่อนเพื่อที่เราจะได้เอา adjective ตัวนั้นน่ะมาใส่ซิว่ามันจะต้องเป็นใช้ the est หรือ the most นะคะ ข้อ 2 เราก็ได้แล้วคำว่า happy นะคะ มีความสุขค่ะ เป็นการแสดงอารมณ์ happy ค่ะ It was a very happy day. It was the อะไร Happy ลงท้ายด้วย y เห็นไหมสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วย y นะคะ The happiest นะคะ จบเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ very เห็นไหม ถ้าเห็น very เนี่ยง่ายเลย คือหลัง very ก็คือ adjective แน่นอนนะคะ very beautiful, very good, very bad, very young อะไรอย่างเงี้ยนะคะ It's a very good film เป็นหนังที่ดีนะคะ เป็นหนังที่ดีมาก It is the คำว่า good ค่ะ เปลี่ยนเป็นอะไรคะครูบอกแล้วในกรณีข้อ 7 กฎข้อที่ 7 ของเราคือมันเปลี่ยนคำดีที่สุดคือ the best นะคะ the best I have seen เป็นหนังแบบที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดูมาเลยนะ I have seen นะคะ ต่อไปข้อ 4 It was a very bad mistake ค่ะ very นะคะ เห็นไหม very นะคะ มันจะตามด้วย adjective นะคะ bad mistake ก็คือแบบข้อผิดพลาดที่แบบแย่นะคะ แบบแย่เลยอะไรเงี้ยนะคะ It was very bad mistake. It was the อะไรคำว่า bad คำว่า bad it was the อะไรคะลูก the worst แบบไหนคะ The ตามด้วย st นะคะ ขั้นสุดหนูก็ต้องจำไว้เลยส่วนมากมันจะลงท้ายด้วย st เนอะอย่างเช่นคำว่า best เนี่ย best นะคะ worst อย่างเงี้ย worst นะตรงนี้ต้องจำโอเค ต่อไป ต่อไปค่ะ ข้อ 5 It was a very cold day. It was the เปลี่ยน cold ให้เป็นขั้นสุดให้หน่อยเร็ว the coldest นะคะ the coldest คำพยางค์เดียวไม่ต้องคิดเยอะนะคะ แล้วห้ามไปเบิ้ล d ให้เขานะ เพราะว่ามีตัวสะกด 2 ตัวแล้วนะคะ คือ ld นั่นเองอ่ะต่อไปข้อ 6 She's a popular singer. She the ค่ะ the ต้องมาแล้วค่ะ เพราะขั้นสุดมันต้องมี the ค่ะ She's the popular เห็นไหมสามพยางค์แล้วนะคะ ใช้ most ได้เลยนะคะ โอ้เธอเนี่ยนะ เป็นนักร้องที่โด่งดังที่สุดเลย เธอเป็น the most popular เลยค่ะ เธอเป็น the most popular เลยเป็นแบบนักร้องที่แบบโด่งดังที่สุด in the country ในประเทศเลยนะคะอาจจะไป He's a very boring person เขาแบบเป็นคนที่แบบทำมากเลย boring person, boring person เออ น่าเบื่อ อะไรอย่างนี้นะคะ He's จุดจุดจุด นี่คำว่า boring หนูเห็นไหม ตรงนี้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมเราถึงใช้ most นะคะ เพราะว่า boring มันทำไมมันไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่มันลงท้ายด้วย y ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่มันลงท้ายด้วย l e o w หรือ er เห็นปะ มันลงท้ายด้วย ng ดังนั้นมันนอกเหนือนะคะ หนูต้องจำนะคะ มันนอกเหนือจาก 4 ตัวนั้น ดังนั้นเราจึงใช้ the most เป็น 2 พยางค์แรกเลยนะ ที่เราได้เห็นกันว่ามันใช้ most นะคะ the most boring I know นะคะ เป็นแบบคนที่น่าเบื่อที่สุดเลยนะคะ I know เนี่ยฉันรู้นะ เออ ที่ฉันรู้จักอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้น เพราะว่าคำว่า boring เนาะ มันคือน่านะคะ ing มันก็คือน่านะคะ ed ก็คือรู้สึกเนาะ boring ก็คือน่าเบื่อนะคะ ถ้า bored แปลว่ารู้สึกเบื่ออะไรแบบนี้เป็นต้นจำไว้นะ ing ed ใช้ไปตลอดชีวิตนะ ing น่า ed รู้สึกนะคะ อันนี้เสริมให้อ้าวโอเค ต่อไปข้อ 8 This house ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ is very big เลย บ้านหลังนี้ใหญ่มากนะ Is it จุดจุดจุด I have lived in ที่ฉันเคยอาศัยมานะคะ เราก็จะทำคำว่า big ตรงนี้ให้มันอยู่ในขั้นสุดซะ big หนูก็จะเห็นว่าทำไมมันเป็นคำพยางค์เดียวดังนั้น แล้วมันมีตัวสะกดตัวเดียวดังนั้น เราจึงต้องเบิ้ลตัวสะกดนะคะ แล้วค่อยเติม est ลงไป อ่ะ ต่อไป ข้อ 9 my cousin ค่ะ ลูกพี่ลูกน้องฉันค่ะ is very tall เลยค่ะ สูงมากเลย He is dot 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 I have เออ เขาทำไมเลยล่ะ สูงที่สุดเลยนะคะ ในตระกูลลูกพี่ลูกน้อง ในญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ The tallest ไม่ต้องไปเบิ้ล l แล้วนะ l มี 2 ตัวแล้วนะคะ ถึงจะเป็นคำเดียว ถึงจะเป็นคำเดียวตัวสะกดอะไรเรียกว่านะสระตัวเดียว พยางค์เดียวสระเดียวเนาะ แต่ตัวสะกดไม่เดียวนะคะ l l 2 ตัวนะคะ ดังนั้นหนูเติม est ไปได้เลย the tallest นะคะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ Laura ค่ะ Laura is very pretty girl เจอคำว่า pretty อีกแล้วนะคะ pretty girl ค่ะ ผู้หญิงน่ารัก เออ แม่สาวน่ารัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ She is the dot I know เป็นแบบคนหนึ่งเลยที่แบบน่ารักที่สุดที่ฉันเคยรู้จักมา She is the ถูกต้องค่ะ prettiest ไม่ most นะคะ มันลงท้ายด้วย y ไม่ most นะคะ the prettiest นะคะ ดังนั้นเปลี่ยน y เป็น i ให้ครูด้วย เพราะว่าหน้า y มันเป็นพยัญชนะ แล้วเราค่อยเติม est โอเค ตรงนี้ใครถูกหมดก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าใครพลาดอะไรตรงไหน ปรับแก้ไข หรือถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ถามมาได้เนาะ ถามเข้ามานะคะโอเค ตรงนี้ก็จบไป วันนี้ก็จะมาเฉลยตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้สั่งงานเพิ่ม แต่จะมาตามงานเก่า จะมาตามงานเก่านะ 212 นะคะ ก็คือว่างานที่ครูจะเก็บคะแนนนะคะ งานที่ครูจะเก็บคะแนนก็จะมี test เนาะ เป็น Final Test 20 คะแนนนะคะ เราต้องเก็บทั้งหมด 50 คะแนน อ่ะ เราต้องเก็บทั้งหมด 55 คะแนน ครูก็จะมี Final Test เนี่ยในส่วนเนี้ย 20 คะแนน เดี๋ยวเราจะสอบกันนะคะ ซึ่งวันที่เราจะสอบเป็นการสอบนอกตาราง ก็คือก่อนวันที่ 24 แน่นอน ครูนัดหนูสอบนะคะ 212 วันที่ 22 คือ week หน้านั่นเอง 22 เดือนนี้นะคะ 22 ก็คือวันอะไร 22 ก็คือวันพุธนะคะ วันพุธที่ 22 หนูต้องเข้าทุกคนฝากไปบอกเพื่อนด้วย ถ้าวันนี้เพื่อนคนใดไม่เข้ามา ฝากไปบอกเพื่อนด้วยนะคะ ว่าวันที่ 22 ครูนัดสอบ final เก็บ 20 คะแนนดิบ 40 ข้อ 20 คะแนนดิบนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย vocabulary นะคะ vocab ก็จะออกของ unit ที่ 5 ไปเปิดดูได้เลย unit ที่ 5 นะคะ ในกรอบที่มันบอกเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างสูงผอมดำ หนวดเคราใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย ไปดูคำศัพท์ตรงนั้นมานะคะ คือครูจะให้คำศัพท์เราไป แล้วครูก็จะให้เป็น A B C D ก็คือเป็น choice ของความหมายที่เป็นภาษาอังกฤษไปนะคะ ก็ไปอ่านเอาเนี่ย ตรงนี้มี 5 ข้อว่า อย่างเช่นคำว่า อะไรเดีย thin อย่างเงี้ยนะคะ ผอมนะคะ อาจจะอธิบายไปว่า someone that อะไรอะที่อธิบายคำว่า thin ได้อะประมาณนั้นนะคะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นความหมายภาษาอังกฤษ แล้วหนูก็ไปลิงก์เอาว่าคำว่า thin คำนี้ควรจะตอบ A B หรือ C หรือ D นะคะ มี 4 choice ต่อไปจบไป vocab นะคะ conver ค่ะ conver ค่ะ conver ก็คือจะอยู่ใน 4 5 6 นั่นแหละ ไปดูเอานะคะว่า part conver อันไหนที่ครูจะนำมาออกเนาะก็ลองไปอ่านมานะคะ ถามว่า Open Book ได้ไหม Open Book ได้นะคะ ตรงนี้ ต่อไป grammar ค่ะ แต่ grammar ทั้งหมดมี 25 ข้อนะคะ ค่อนข้างเยอะ ซึ่งประกอบไปด้วย past sim ที่เป็นโครงสร้างทั้งบอกเล่าปฏิเสธคำถาม past con ก็เป็นทั้งบอกเล่าปฏิเสธคำถาม ตรงนี้ครูขออย่างละ 5 ข้อนะคะ แล้วก็ tense คู่ของเรานั่นเองการใช้ when กับการใช้ while นะคะ ในขณะที่ตอนที่นะคะ when กับ while สองคำนี้ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง แล้วก็การเปรียบเทียบ comparative กับ superlative มาแน่นอนนะคะ การใช้ more than than การใช้ the most การเติม the s อย่างเงี้ยจำสีตรงนี้สี่ข้อนี้มาให้ดีนะคะ ตรงนี้ก็ 5 ข้อนะคะ แล้วก็ต่อไปในคลาสใน week หน้า เอ้ยไม่ใช่ week หน้า ในคาบหน้านะคะ คาบหน้าครูก็จะมาสอนเรื่อง will กับ going to นะคะ ตรงนี้ออก 5 ข้อเหมือนกัน ซึ่งคำว่า be going to เนี่ย ไอ้เจ้า going to อ่ะ มันจะไปปรากฏอยู่ใน unit ที่ 6 เป็นโครงสร้างของ unit ที่ 6 ดังนั้นครูก็จะดึงมานะคะ แล้วทีเนี้ยครูเห็นว่าตอนหนูโตขึ้นไปหนูต้องเจอแน่ going to กับ will ความแตกต่างของมันนะคะ ดังนั้นครูจึงเอา will เข้ามาช่วยด้วยนะคะ เอาเข้ามาให้หนูได้เรียนรู้ความแตกต่างของมัน will กับ going to เดี๋ยวเราจะได้เจอกันในคาบหน้านะคะ แล้วก็มีออกสอบ 5 ข้อซึ่งไม่ยาก ไม่ยากตรงนี้ไม่ยาก ต่อไปค่ะ part ที่น่าจะค่อนข้างใช้เวลาเยอะก็คือ reading ครูจะเลือกมา 1 เรื่องนะคะ ไม่ยาวมาก เอามาให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตอบ 1 2 3 4 5 ตอบจากเนื้อเรื่องนั่นเองเนาะ ซึ่งหนูจะเห็นว่าเวลาเราเรียนมันจะมี reading ใช่ไหมล่ะ ก็จะต้องมีการอ่านอะไรเงี้ย อ่านตอบ อ่านตอบนะคะ ก็เป็นตอบจากเนื้อเรื่องที่หนูอ่านแค่นั้นเองอีก 5 ข้อนะคะ เอามาจากข้างนอก ไม่ได้เอามาจากในหนังสือ อันนี้ก็ไปลุ้นเอาอ่ะ สิ่งที่หนูต้องจำที่ครูรู้สึกว่าหนูจำคือ grammar นะคะ สิ่งที่หนูควรจะเรียนรู้มันได้ดีที่สุด แล้วก็เป็น part ที่ถ้า 25 ข้อนี้เต็มก็คือหนูรอดเลยนะ รอดตายเลยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ conver ก็ทั้งหมดทั้งมวลมันจะไม่ห่างจากหนังสืออะนะ และ reading ครูก็จะไม่เอายากเกินกว่าหนังสือนะคะ หนังสือเขาให้มาประมาณกี่บรรทัดกี่ paragraph เนี้ย ครูก็จะอยู่ประมาณนั้น ไม่ได้เอามาเป็นพืชสองหน้าสามหน้า ไม่มีแบบนั้นนะคะ ก็จะแบบหนึ่งใน50 นาทีเนี้ยมันต้องทัน คือจะแบบ save เวลาให้นักเรียนด้วยนะในข้อสอบนะคะ ไม่ได้จะแบบกลั่นแกล้งอะไรขนาดนั้น ก็มีเวลาทำข้อสอบ 50 นาทีนะคะ ในวันที่ 22 ก็คือวันพุธถูกไหม เราเจอกันคาบที่ 6 นะคะ เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมง 20 ดังนั้น ครูเข้ามาเที่ยงครึ่งปุ๊บ ส่งลิงก์เลยนะคะ หนูก็เข้าไปทำในวันพุธที่ 22 นะ อันนี้พูดถึงในวันพุธที่ 22 นะคะ ส่งลิงก์ไปเที่ยงครึ่งส่งลิงก์ไปนะคะ แล้วหนูก็ทำ ทำ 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 ทำไปเลยนะคะ 40 ข้อ พอทำเสร็จเป็น Google Form นะ ใส่ข้อมูลส่วนตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเวลาบ่ายโมง 20ครูปิดระบบ ครูปิดการรับคำตอบทันทีนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามากี่โมง ครูก็จะปิดตอนบ่ายโมง 20นะคะ เพื่อความเท่าเทียมกัน หรือ ใครที่รู้ตัวว่าวันพุธที่ 22 หนูหยุด หนูลา หนูจะต้องไปนู่นไปนี่ ก็ขอให้เป็นสิ่งที่แบบสำคัญจริงๆอะนะคะ เช่นไปทำธุรกรรม เช่นไปแบบ ไปโรงพยาบาล หรือไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคบอกกันได้นะคะ ก็จะหาเวลาทบให้ จะหาเวลาอื่น เวลานอกให้ ดังนั้น ครูจะไม่มีการไปสอบ เวลาพักกลางวัน เวลาที่เป็นว่าง free time ของหนูไม่มีแบบนั้นนะคะ ก็จะมาเอาในคาบเนี่ยแหละเนาะ ดังนั้นก็เตรียมตัวตั้งใจในการไปเลคเชอร์ซะตรง tense นะคะ ทำให้ตัวเองทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเข้าใจมากที่สุด แล้วเวลาเราอ่านเวลาทำข้อสอบเราสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราจดอะมันทำงานจะได้ไม่ซ้ำซ้อนถูกปะ ก็เอาสิ่งที่หนูจดอะมาทำมาอ่านแล้วมาตอบในข้อสอบครูนะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ฝากไว้แล้วก็งานค้างนะคะ เดี๋ยวจะส่งเป็น paper ไป ซึ่ง สิ่งที่ครูจะให้หนูส่งครูนะคะ เดี๋ยวขอเปิด Classroom แป๊บหนึ่ง สิ่งที่หนูต้องส่งครูครู run ไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือกิจกรรมที่ 20ไปก่อนนะ งานของชั้นเรียนไม่ใช่ห้องนี้ 212 นะคะ กิจกรรมที่ 20 ถึง 23 ใช่ 20 ถึง 23 คือหนูจำเป็นต้องส่งครู 20 เห็นป่ะ 21 22 23 อันนี้คือครูเก็บคะแนน นะคะ 4 งานนี้คือเน้นๆเลยนะคะแนนเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็สอบอีก 20 คะแนน มาบวกกันเป็น 55 คะแนน ส่งมานะคะ ใครรู้ตัวว่ายังไม่ส่ง 20 21 22 23 หรืองานเก่าๆ งานเก่าๆ ควรรีบส่ง เพราะว่า เราจะปิดเทอมแล้ว ดังนั้นเคลียร์ให้มันจบซะภายในวันที่ 30 นะคะ จบไป โอเคค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ